เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจว่างๆกัน แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ สมมุติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่ โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง ที่เราอัดลมเข้าไป หรือ คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คราวนี้ เราก็นึกน้อมใจของเรา ที่คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย มารวมหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ใน กลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับ แล้วก็ที่ตื่น รวมทั้งเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มหยุดใจของท่านอยู่ที่ตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หยุดตรงนี้ อย่างเดียว โดยไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ท่านหยุดนิ่ง พอถูกส่วนเข้าใจท่านก็จะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาด ดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือ โตยิ่งกว่านี้ แล้วแต่ตามกำลังบารมีของแต่ละคน ที่ไม่เท่ากัน หรือเป็นดวงใส โตแต่กับฟองไข่แดงของไก่ ดวงนี้ คือความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรืออีกในหนึ่งก็เรียกว่าดวงปฐมมรรค เป็นจุดแห่งความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่ จะเดินทาง เข้าไปสู่เส้นทางสายกลางภายใน ซึ่งเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า เรียกว่าอริยมรรค เป็นทางบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย ที่เรียกว่าวิสุทธิมรรค วิสุทธิมรรค เป็นทางหลุดทางพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวง ที่เรียกว่าวิมุตติมรรคบ้าง จะเริ่มต้นที่ตรงนี้นะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเริ่มตรงนี้ แล้วก็ดำเนินจิตด้วยการหยุดนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยท่านก็จะเห็นไปตามลำดับ ในสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว ซึ่งเป็นแผนผังของชีวิต คือกายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตและก็ธรรมในธรรม กายในกายก็เป็นชีวิตภายใน ที่ต่างระดับกัน มีความบริสุทธิ์ต่างกัน จะซ้อนๆกันอยู่ เป็นชั้นๆเข้าไป คือกาย ภายใน ในกายภายนอก ก็ได้แก่กายมนุษย์ละเอียด ที่หน้าตาเหมือนกับตัวเราซึ่งเป็นเจ้าของ กายในในกายภายใน ก็คือกายทิพย์ที่จะซ่อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบซ่อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด ในกลางกายทิพย์หยาบ ก็จะมีกายทิพย์ละเอียดซ่อนอยู่ ในกลางกายทิพย์ละเอียดก็จะมีกายรูปพรหมหยาบซ่อนอยู่ ในกลางกายรูปพรหมหยาบก็จะมีกาย รูปพรหมละเอียดซ่อนอยู่ ในกลางกายรูปพรหมละเอียดก็จะมีกายอรูปพรหมหยาบซ่อนอยู่ ในกลางกายอรูปพรหมหยาบก็จะมีกายอรูปพรหมละเอียด ซ่อนอยู่ ในกลางกายอรูปพรหมละเอียด ก็จะมีกายธรรมโคตภูหยาบ ซ่อนอยู่ เป็นพระธรรมกาย หน้าตักหย่อนกว่า5 วานิดหน่อย เกศดอกบัวตูม และได้ลักษณะมหาบุรุษสวยงามมาก เป็นกายพระรัตนตรัย เบื้องต้น ในกลางกายธรรมโคตภู หยาบก็จะมีกายธรรมโคตภูละเอียด ในกลางกายธรรมโคตภูละเอียดก็จะมีกายธรรมพระโสดาบันหยาบ ในกลางกายธรรมพระโสดาบันหยาบก็จะมีกายธรรมพระโสดาบันละเอียด หน้าตัก5 วาสูง5 วา ในกลางกายธรรมพระโสดาบันละเอียด ก็จะมีกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบ หน้าตัก10 วาสูง10 วา ในกลางกายธรรมพระสกทาคามีหยาบก็จะมี กายธรรมพระสกทาคามีละเอียด ในกลางกายธรรมพระสกทาคามี ละเอียดก็จะมีกายธรรมพระอนาคามีหยาบ หน้าตัก15 วาสูง15 วา ในกลางกายธรรมพระอนาคามีหยาบก็จะมี กายธรรมพระอนาคามีละเอียดซ่อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอนาคามีละเอียด ก็จะมีกายธรรมอรหัตหยาบหน้าตัก20 วา ซ่อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอรหัตหยาบก็มีกายธรรม พระอรหัตละเอียด ซ่อนอยู่ ซ่อนกันเป็นชั้นๆอย่างนี้ รวมได้ทั้งหมด18 กาย แต่ละกายก็จะถูกเชื่อมด้วยดวงธรรม6ดวง คือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรค ในกลางปฐมมรรคก็จะมีดวงศีล กลางดวงศีลก็มีดวงสมาธิ กลางดวงสมาธิก็มีดวงปัญญา กลางดวงปัญญาก็มีดวงวิมุตติ กลางดวงวิมุตติก็มีดวงวิมุตติญาณทัศนะ ชุดหนึ่ง6ดวงจะเชื่อมกายต่างๆเหล่านี้ กายที่ ใหญ่ กว่าจะซ่อนอยู่ในกายที่เล็กกว่า ของใหญ่ซ้อนของเล็ก ซ่อนได้เพราะละเอียดกว่า ละเอียดกว่าเพราะบริสุทธิ์กว่าเป็นชั้นๆกันเข้าไป กายเป้าหมายคือกายธรรมอรหัตผล หน้าตัก20 วาสูง20 วา นี่คือแผนผังของชีวิต ซึ่งมีอยู่ในตัวของ มนุษย์ทุกคนในโลก เมื่อพระพุทธเจ้าท่าน ได้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้วท่านก็ นำมาถ่ายทอด อบรมสั่งสอน ทั้งมนุษย์และเทวดา มีพระปัญจวัคคีย์เป็นต้น ให้ได้เห็นตามอย่างที่พระองค์ได้เห็น ได้เข้าถึงตามอย่างที่พระองค์ได้เข้าถึง ได้เป็นอย่างที่พระองค์ได้เป็น คือเป็นผู้พ้นจากกิเลสอาสวะแล้ว เป็นชั้นๆกันเข้าไปอย่างนี้แหละ แล้วก็สอนกันต่อๆกันมา เรื่อยมาเลย ก็มีผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ได้เข้าถึง กายในกายดังกล่าว มีทั้งคฤหัสถ์และก็บรรพชิต ได้เข้าถึงกายในกายเหล่านี้แหละ ไปตามลำดับมากมายเลย เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แปลว่ามันมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกๆคนนี่แหละ กายที่สำคัญ จะเริ่มต้นที่กายธรรมโคตรภู ที่หน้าตักหย่อนก็5 วา กายธรรมโคตรภูนี้ จะทำให้ไม่ว่าคฤหัสถ์และบรรพชิตที่เข้าถึง ได้เป็นโคตรภูบุคคล มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเพราะกายธรรมนั้นคือพุทธรัตนะ ในกลางพุทธรัตนะก็มีธรรมรัตนะ ในกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะ จะซ้อนกันอยู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระพุทธศาสนาเริ่มต้นจากตรงนี้แหละ ตรงที่ เข้าถึงพระรัตนตรัยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แต่ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้ก็ คือบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นก็จะเป็นพระโสดาบัน ทั้งเพศคฤหัสถ์และก็เพศบรรพชิต เข้าถึงธรรมกายหน้าตัก5 วาสูง5 วา บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี ไม่ว่าคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ก็เป็นพระสกิทาคามีบุคคล ถ้าเข้าถึงกายธรรมพระอนาคามี ไม่ว่าคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็เป็นพระอนาคามีบุคคล แต่ว่าเมื่อเข้าถึงกายธรรมอรหัตแล้ว ต้องบวช คือ ต้องมีอยู่เพศเดียวคือเพศพระ เป็นนักบวชเพศบรรพชิต กายธรรมอรหัตผล ซึ่งเป็นกายเป้าหมาย นี่ ก็คือภาคทฤษฎีภาคปริยัติ ที่เราจะต้อง ศึกษาให้เข้าใจว่ามีอยู่ในตัวของเรา เกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติก็มีวัตถุประสงค์อย่างนี้ ที่จะชำระกายวาจาใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้หลุดพ้นจากกิเลสจากอาสวะ มีเพียงวัตถุประสงค์เดียวเท่านั้น คือทำความบริสุทธิ์ เมื่อบริสุทธิ์ ได้ เข้าถึงกายธรรมเป็นต้นไป ก็จะ เข้าถึงพระนิพพานในตัว ที่เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน มีประจำอยู่ในแต่ละกายธรรม และเมื่อหมดอายุขัยของกายมนุษย์ ก็ ถอดกายธรรมออก ไปตามภพภูมิต่างๆถ้าเป็นพระอนาคามีก็ไปอยู่ปัญจสุทธาวาส ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ไปสู่อายตนะนิพพาน ต่ำกว่านั้นลงมาก็อยู่ในสุคติโลกสวรรค์ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราเป็นชาวพุทธจะต้องศึกษาเอาไว้ ว่าคำสอนของพระพุทธศาสนานั้นมีแก่นสาร ไม่เลื่อนลอย สามารถพิสูจน์และเข้าถึงได้ด้วยตัวของตัวเอง ไม่จำกัดกาลเวลาในการเข้าถึง ไม่มีพ้นสมัย เป็นอากาลิโก เพราะว่ามรรคผลนิพพานดังกล่าวทั้งหมดนั้น มีอยู่ในตัวของเรานี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่ไหน เข้าถึงได้โดยวิธีการหยุด ใจเท่านั้นแหละ ที่ฐานที่7หยุดใจอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ แล้วก็จะเห็นไปตามลำดับ จิตก็จะบริสุทธิ์ ไปเรื่อยๆหลุดพ้นไปเรื่อยๆกายก็จะถูกถอดเป็นชั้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 นกันเข้าไป นี่หยุดอย่างเดียว ที่ ชาวโลกทั้งหลายเขามีความทุกข์กัน ก็เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าแก่นสารของชีวิตนั้นคืออะไร อะไรคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง จะเข้าถึงได้อย่างไร ทั้งที่ตัวก็แสวงหาความสุข หรือสิ่งที่จะมาเชื่อมต่อกับความสุขที่แท้จริง ตัวอยากได้ความสุข แต่ไม่รู้ว่าความสุขนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร อยู่ที่ไหน และเอาอะไรเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อม เมื่อไม่เข้าใจไม่รู้จักก็ทำไปตามที่เข้าใจ ตามที่ได้ยินได้ฟังมาหรือเข้าใจเอาเอง มีรสนิยมอย่างไรกลับไปอย่างนั้น แต่เข้าใจว่า สิ่งที่จะเชื่อมให้ถึงความสุขได้คือทรัพย์ก็จะแสวงหาทรัพย์ ถ้าเข้าใจว่าความสุข อยู่ที่การดื่ม น้ำเมา ก็จะไปแสวงหาตรงนั้น นึกว่าจะเป็นตัวเชื่อมให้ถึงความสุขที่แท้จริง ถ้าเข้าใจว่าอยู่ที่การพนันอบายมุข ก็จะไปเชื่อมตรงนั้น นึกว่าการพนันอบายมุขนั้นจะเป็นตัวเชื่อม ไปถึงความสุข หรือความ สุขที่อยู่ใน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ เข้าใจอย่างนั้นก็จะไปเชื่อมอย่างนั้นแต่พอไปถึงก็ไม่เจอ ไม่เจอก็ เบื่อหน่ายเปลี่ยนแปลง แล้วก็แสวงหากันต่อไป เหมือนนกที่กระโดดจากกิ่งไม้นี้ไปสู่กิ่งไม้โน้น ไปอย่างนั้นเรื่อยๆการแสวงหา ที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา ทำให้ชีวิต มีทุกข์ทรมานต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้เรื่อง กฎกติกาของชีวิต ว่าชีวิตมีกฎแห่งกรรมบังคับอยู่ ไม่รู้เรื่องราวของปรโลก มีความเห็นผิด ชีวิตก็ต้องวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดกันต่อไป เกิดบ่อยๆก็ทุกข์กันบ่อยๆ เพราะไม่มีความรู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นนะ แต่เดิมก็เป็นปุถุชน สร้างบารมีกันเรื่อยมา เพราะอยากจะพ้นทุกข์ อยากจะเข้าถึงความรู้ อันบริสุทธิ์ที่จะพ้นทุกข์ได้เพราะเบื่อหน่ายจากทุกข์ โดยพระองค์เอง และมีมโนปณิธานว่ารู้แล้วเห็นแล้วก็จะ มาสั่งสอน สรรพสัตว์ทั้งหลาย และเมื่อบารมีเต็มเปี่ยม ได้เข้าถึงด้วยวิธีการหยุดนิ่ง ดังที่กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นนั้นแล้ว ก็ได้ถ่ายทอดความรู้นี้ไปยังสรรพสัตว์ทั้งปวง ทั้งมนุษย์และเทวดา เป็นบรมศาสดาเดียวที่สอนได้กระทั่งเทวดา ทั้งมนุษย์และเทวดา ไม่มีศาสดาใดเลย ที่สอนได้ทั้งมนุษย์เทวดา สอนได้แค่มนุษย์ แต่ก็เป็นความรู้ที่ยังไม่สมบูรณ์ สาวก ก็ปฏิบัติตามคำสอนของศาสดา ศาสดาใดที่ความรู้ไม่สมบูรณ์ก็ว่ากันไปอย่างนั้น ชีวิตก็ยังมีความระทมทุกข์เรื่อยไป เพราะฉะนั้น เราได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นพุทธมามกะ ก็จะต้องศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เข้าใจแจ่มแจ้ง เพื่อจะได้นำมาปฏิบัติ ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี แก่โลก นี่คือสิ่งที่เป็นกรณียกิจ เป็นกิจที่ต้องทำเพราะเป็นงานที่แท้จริง นอกนั้นก็เป็นงานที่ เราแสวงหาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงสังขาร มีชีวิตอยู่ก็เพื่อ ทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงหามรรคผลนิพพานนี้อย่างเดียว อย่างน้อยที่สุดก็ปิดอบายไปสวรรค์ เป็นสิ่งที่ทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราก็มาฝึกใจให้หยุดให้นิ่งกันก่อน ได้เริ่มต้น ปล่อยวางจากเรื่องกังวลทั้งหลายดังกล่าว แล้วเอาใจมาหยุดที่ ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเรานะ บริเวณแถวๆนั้น แล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ สมมุติเอาว่าภายในกลางท้องของเรา มีดวง แก้วใสๆมีเพชรใสๆสักเม็ดหนึ่ง โต กลมรอบตัว โต เท่าไหร่ก็ได้ เท่าแก้วตาของเรา เท่ากับ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวในอากาศก็ได้ หรือใหญ่กว่านั้นก็ได้แล้วแต่ ความพึงพอใจของเรา ให้ ทำใจหยุดนิ่ง ในบริกรรมนิมิตนี้อย่างสบายสบาย ให้ต่อเนื่องกันไปอย่าให้เผลอ นึกไปเรื่อยๆทำใจหยุดนิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ประคองใจเพื่อไม่ให้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น ด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆสม่ำเสมอ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ